น้องครับน้องครับ กระเป๋ากับรองเท้าเก๋ดี รู้ไหมครับว่าสินค้าเหล่านี้มาจากที่ไหน
อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ ผมเห็นดีไซน์สวยดีก็เลยซื้อมา กระเป๋าเนี่ยใช้แล้วก็ทนมาก รองเท้าใส่สบายนุ่มมากเลยครับ
โหน้อง ดูสดชื่นดีจัง รู้ไหมว่าน้ำเปล่าขวดเนี้ยมาจากที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันนะพี่ ผมเห็นชาวบ้านเขามาขาย ผมก็เลยอุดหนุนเขามาครับ
ใช่
ถึงรถแล้วนะ
โอเค
ขึ้นรถเลย
นั่นอะไรอะน้อง ดูน่ากินจัง
อ๋อนี่เหรอครับพี่เขาเอากระท้อนมาแปรรูปทำเป็นชากระท้อนกับกระท้อนหยี
อันเนี้ยต้องซื้อติดบ้านไว้ตลอดเลย อร่อยมาก
แล้วรู้ไหมว่าผลิตภัณฑ์กระท้อนเนี่ยมาจากที่ไหน
นั่นสิครับพี่ผมก็อยากรู้เหมือนกัน
อารมณ์ดีจังเลยนะน้อง ทำงานไปด้วย กินขนมไปด้วย ชิวๆ
ชิลสิพี่เพื่อนผมซื้อมาฝากเนี่ยกินเพลินเลยว่าแต่พี่รู้ไหมเนี่ยว่าซื้อที่ไหน
ถ้าอยากรู้ว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้มาจากที่ไหน เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ยังคงเข้าไปพัฒนาอีกมากกว่า ห้าสิบ ตำบล กับโครงการ วี อาร์ ยู ยู ทู ที เพื่อสร้างโอกาสพัฒนาอาชีพของคนในชุมชน พวกเรา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เชื่อว่าการสร้างโอกาสคือแรงผลักดันสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหา และยกระดับการใช้ชีวิตของคนในชุมชน ครอบคลุมพื้นที่จังหวัดปทุมธานีและจังหวัดสระแก้ว ภายใต้โครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตชุมชนและท้องถิ่นกว่า สิบสอง ตำบล เกิดเป็นผลิตภัณฑ์ของดีในชุมชนมากมาย
ชุมชนตำบลบางเตย อำเภอสามโคก พลิกวิกฤตเศรษฐกิจ สร้างผลผลิตรองเท้าสานสุขภาพผักตบชวา ที่ช่วยสร้างรายได้เพิ่มขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลสามโคก อำเภอสามโคก พัฒนาอาชีพใหม่ เกิดเป็นผลิตภัณฑ์สบู่กระดาษ อีกทั้งยังมีการนำสมุนไพรท้องถิ่นมาทำเป็นยาดม และมีการส่งเสริมด้านสิ่งแวดล้อม ทำดินพร้อมปลูกผสมผักตบชวา ที่เพิ่มรายได้หมุนเวียนภายในชุมชนได้ถึง สิบสามจุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลของห้า อำเภอคลองหลวง สร้างกิจกรรมส่งเสริมการเกษตร ยกระดับพืชผลให้ได้มาตรฐาน จี เอ พี นอกจากนี้ยังมีศูนย์นวัตกรรมการผลิตเห็ดครบวงจร ที่มีเห็ดหลากหลายชนิด พร้อมส่งออกให้กับลูกค้าทั่วประเทศ การันตีความสะอาดและความปลอดภัย ที่ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบสองจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลบ้านงิ้ว อำเภอสามโคก ยกระดับสินค้าโอท็อป เกิดเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกเผาไข่เค็ม ที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์กระเป๋าเชือกถัก ที่สร้างรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้น สามสิบสี่จุดห หกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลบางกระบือ อำเภอสามโคก ได้พัฒนาพริกแกงเพื่อสุขภาพที่มีมาตรฐาน พร้อมจำหน่ายเข้าสู่ตลาด สร้างรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลหน้าไม้ อำเภอลาดหลุมแก้ว แปรรูปผลิตภัณฑ์จากผลผลิตทางการเกษตร โดยนำเห็ดนางฟ้ามาต่อยอด จนเกิดเป็นผลิตภัณฑ์น้ำพริกเห็ดกรอบสามรส สร้างรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้น ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลคูบางหลวง อำเภอลาดหลุมแก้ว ส่งเสริมวัฒนธรรมมอญโบราณ ผลิตกะละแมมอญโบราณ ที่มีรสชาติหลากหลาย และได้รับรองมาตรฐานอย.นำวางจำหน่ายที่ตลาด ห้างสรรพสินค้า และแหล่งท่องเที่ยว สร้างรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลเมืองไผ่ อำเภออรัญญประเทศ เพิ่มมูลค่าไม้ไผ่ เกิดเป็นกลุ่มอาชีพจักสานในชุมชน ผลิตตะกร้า ฉลอม และภาชนะใส่ของจากไม้ไผ่ ที่สร้างรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญญประเทศ สร้างผลิตภัณฑ์จากการย้อมสีกาบมะพร้าวลวดลายขอ อย่างเสื้อบาติกและกระเป๋าผ้า รวมถึงจัดทำผลิตภัณฑ์ลูกประคบผ้าขาวม้าสมุนไพร และชาจากใบชายา ที่สร้างรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด สร้างสถานที่ออกกำลังกาย และพัฒนาระบบน้ำดื่มในชุมชน เพื่อนำมาใช้ประโยชน์ในครัวเรือน ที่สำคัญยังช่วยลดต้นทุน สร้างรายได้หมุนเวียนให้กับทุกครัวเรือนได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ชุมชนตำบลทุ่งมหาเจริญ อำเภอวังน้ำเย็น สร้างวิสาหกิจชุมชนกลุ่มผลิตผักผลไม้ สมุนไพรปลอดภัย บ้านแกงสะเดา สู่มาตรฐาน จี เอ พี ทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ และชุมชนตำบลหนองตะเคียนบอน อำเภอวัฒนานคร เพิ่มมูลค่าจากกระท้อนตกเกรด นำทุกส่วนของกระท้อนมาสร้างประโยชน์ และยืดอายุการบริโภค เกิดเป็นชากระท้อน และกระท้อนหยี ที่สร้างรายได้ในชุมชนเพิ่มขึ้น สิบเจ็ดจุดสองหกเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เรายังสร้างการพัฒนาอย่างเต็มกำลัง โดยทางมหาวิทยาลัยได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในการลงพื้นที่พัฒนาความเป็นอยู่ ส่งเสริมการขาย สร้างรายได้ สู่ผลิตภัณฑ์ที่สร้างชื่อให้กับคนในชุมชน
ผมเป็นทำงานเกี่ยวกับการพัฒนาชุมชน เสริมเสริมรายได้ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน ทางมหาลัยลงมาผมก็ได้ประสานงาน ซึ่งชุมชนผมสามารถต่อยอดทำให้เขามีรายได้เพิ่มเนี่ย
ในเรื่องที่มีปัญหาที่สุดในในของหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะเป็นเรื่องแหล่งน้ำนะคะชาวบ้านนะคะต้องซื้อน้ำดื่มให้กับครัวเรือนตัวเองทุกวันนะคะก็ถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายเราเองนะคะก็ต้องขอขอบคุณที่ทางมหาลัยได้จัดสรรงบประมาณแล้วก็บุคลากรที่มีคุณภาพจากทางมหาลัยนะคะมาช่วยเหลือชุมชนของเรานะคะให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในเรื่องของน้ำดื่มในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ
เมื่อมีความร่วมมือกับทางมหาลัยนะครับ เราก็ได้ลงพื้นที่แล้วก็ไปช่วยเหลือในกระบวนการผลิตของชาวบ้าน ให้ผลผลิตเนี่ยมีความปลอดภัยทั้งตัวเกษตรกรเองและผู้บริโภคได้มาตรฐานในกระบวนการผลิต
รอยยิ้มเหล่านี้คือเครื่องพิสูจน์ให้เราได้เห็นแล้วว่า การเข้าไปสร้างโอกาสและสร้างอาชีพในชุมชนทำให้พวกเขามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม
โห ไม่ผิดหวังเลยครับ ที่อุดหนุนผลิตภัณฑ์จากชาวบ้าน สวยด้วย เก๋ด้วย เยี่ยมมากครับ
โหพี่ ผมไม่คิดเลยเนี่ย ว่าน้ำเปล่าขวดเนี้ยจะมีที่มาได้น่าทึ่งขนาดนี้
หูเพิ่มมูลค่ากระท้อนได้สูงเลยนะเนี่ย
แถมยังเก็บไว้กินได้นานอีกด้วย จะอุดหนุนอีกเยอะๆเลย
โหไม่คิดเลยนะครับว่ากะละแมชิ้นนี้สามารถสร้างรายได้กับชุมชนมากขนาดนี้ฝากบอกพี่ๆเขาด้วยนะครับว่าอร่อยมากๆ
เราอยากให้ทุกคนเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ และได้เห็นผลิตภัณฑ์ของดีในชุมชนที่ไม่เคยได้เห็นจากที่ไหน
ค่ะก็ขอเชิญชวนให้มาซื้อผลิตภัณฑ์ผักตบชวาจากชุมชนนะคะ ใส่อะไรก็ได้ แต่คนที่นี่ใส่ใจทุกใบนะคะ
มาทานกะละแมรวงข้าวกันเยอะๆนะคะ
เชิญพี่เชิญน้องมากินกระท้อนหวีนำกันจ้า
และทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่พวกเรา มหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมที่จะสนับสนุนและเคียงข้าง สร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างความสุข ให้กับทุกคนตลอดไป
มองกล้องนะมาหนึ่งสองสาม
หลานๆมาซื้อที่ป้ากันเยอะๆนะ ป้าขายถูก ขายมั่งแถมมั่ง